กับสวัสดีครับคุณแม่วาดสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสัดีค่
บ
แม่วาดสวัสดี
ะ
คุณแม่วาดครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ
ค่ะ
ค่ะ
บ่าวแอมเราทงหูยินข่าวบ่พลาดกับทองมีสามดาวครับ
ค่ะ
บุกมาหาทันทีครับ
ค่ะ
เว้าสู่ฟังหน่อยครับคุณแม่คือเฮียนคักแต่เพิ่นเป็นแนวใดครับ
เพิ่นตายถูกรถชนน่ะค่ะ รถชน อ่า เกิดอุบัติเหตุ
โอ้ยแสดง
รถสามล้อชนกลาง
ส
ถกลางถนนสาทร
อืม เสียใจนำหลาย
ค่ะ
โอ้ตายอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ครับผม
แล้วเพิ่นก็มาย่างอ้อมบ้าน
อืม ครับ
มาย่างอ้อมบ้าน อ่า แม่ แม่ชีได้ ได้บวช บวชชีอยู่ เพิ่นเห็น เพิ่นเห็น
แม่ชีเห็น
ค่ะ แม่ชีเห็นแม่เฒ่าอะ
โอ้
ค่ะ แม่เฒ่าเป็นแม่ของ ของแม่วาดเองนั่นแหละ
โอ้ครับผม
เออ เพิ่นก็เห็น บัดนี้เพิ่นก็เลยได้ย่างมา มาร้องบอกว่า อ่า เลขสิออก
ครับ
ให้ซื้อเอาเด้อ หกเจ็ดหนึ่ง เพิ่นว่าเลขสามตัว
หก หกเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
อืมผมยินชัดเจนเลย
ชัดเจนค่ะ
ครับผมบ้านเลขที่เท่าไรครับเพิ่นย่างอ้อมบ้านนั่นครับ
หกสิบสามทับสอง ค่ะ
บ้านเลขที่หกสามทับสองอืมครับผมเดี๋ยวให้ทองมีสามดาวจดไว้นะครับหกสามทับสองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
กับตัวเลขหกเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
ครับคันถ้ายางอ้อมบ้านนี่อาจจะมาบ้านเลขที่ก็ได้เด้อครับคุณแม่วาด
อาจจะมาค่ะ เพราะว่ามันมีเลข ส อ่า หกสิบสาม เนาะ
ครับ
ก็บ่ หกสาม ก็หกหนึ่งแหล้วค่ะ เพราะว่าอั่น
อืม
มันเป็น หกสิบสามทับหนึ่ง
ครับผมก็ตัดเลนเอาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เลขสองตัวล่ะครับเพิ่นบอกบ่ครับ
เลขสองตัวน่ะ ผ่านผ่านก็ห้าสิบสี่อะค่ะ
ห้าสี่
ค่ะ
อืมห้าสี่เด้อครับ เอฟ ซีเนาะเอาลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ครับแม่วาดลองเบิ่งเพิ่นตายได้นานแล้วบ่ครับนี่
ค่ะ เพิ่นตายได้ห้าปีแล้วค่ะ
โอ
แต่ว่าเพิ่นก็ยังเป็นห่วงเนาะ
้ ครับเป็นห่วงยังมีอันนั้นอยู่ครับ
ค่ะเพิ่นยังห่วงอยู่
เอาขอให้ถูกครับก็สิได้ทำบุญทำศีลให้เพิ่นเนาะใส่บาตรหยาดน้ำให้ครับแม่วาดครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมนี่ล่ะคือว่าถือว่าบุญเพิ่นมาส่ำนี้
จ้ะ
ครับนี่ล่ะเพิ่นสิให้โชคใหญ่แล้วเลยครับเพิ่นให้แล้วหกเจ็ดหนึ่งนี่เนาะ
ค่ะ
ครับจัดลอตเตอรี่เนาะครับแม่วาดเนาะ
ค่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวแม่ก็กู้ผักแล้วแม่ก็สิไปซื้อไว้คือกันนั่นล่ะ
ครับผม
เผื่อโชคดี
เพื่อโชคดีเนาะครับเนาะโอ้ครับแม่วาดนี่เพิ่นก็เป็นผู้ที่บ่แพงตัวเลขครับ
อืม
เอฟ ซี เนาะใจบุญสุนทานครับ
ค่ะ
ให้ตัวเลขเป็นตัวเลขที่สวยงามเด้ครับแม่วาดผมมักเด้นี่
ค่ะ
หกเจ็ดหนึ่งนี่ครับเพราะว่าหกเจ็ดนี่มันก็เข้ากับสิเปลี่ยนพศ
ค่ะ
พศหกหกอาจสิมาหกเจ็ดก็ได้เด้ครับบาดนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ให้พี่น้อง อ่า ถูกซุผู้ซุคนเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เอ่อ ให้ ให้ถูก ให้ถูกรางวัลนำกัน
ครับ
ค่ะ
อุ๊ยกราบขอบพระคุณหลายๆครับคุณแม่วาดที่ให้แนวทางเด็ดๆ
ขอบคุณค่ะ
ค่
ครับขอบคุณครับสวัสดี
แม่วาดขอบคุณค่
ะ
ครับ
ะ
ครับผมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมมาตรงกับทีมงานนี่สิจดตัวเลขของแม่วาดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมมาทงนำเด้อครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่วาดครับเลขสามตัวครับหกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่งครับอายุนี่ห้าสิบสี่ปีเนาะครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่หกสามทับหนึ่งครับหกสามทับหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่วาดครับ หกเจ็ดหนึ่งครับ เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันพึ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ